ช่วงนี้ค่าครองชีพก็สูง ข้าวก็แพงน้ำมันก็ขึ้น แถมบ้านก็รั่ว ถ้าคุณลุงคุณป้าเจอแบบนี้เนี่ยอย่าเพิ่งหมดหวังนะ เพราะว่าวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุในภาวะยากลำบาก จากกรมกิจการผู้สูงอายุ ที่จะให้เงินช่วยเหลือสูงสุด 3,000 บาท ไปดูเลยว่าใครบ้างมีสิทธิ์ เงินนี้ไม่ได้ให้ทุกคนแบบหว่านแหนะ ต้องเป็นผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะยากลำบากเท่านั้น เช่น ไม่มีที่อยู่อาศัย อาหาร เสื้อผ้า ถูกทำร้าย ทอดทิ้ง หรือโดนเอาเปรียบ หรือแม้แต่ลำบากจริงๆ แบบไม่มีใครดูแล ได้สูงสุด 3,000 บาทครั้ง และก็ขอได้ไม่เกิน 3 ครั้งต่อคนต่อปีเลยนะ ถ้าคุณลุงคุณป้า หรือว่าใครเจอเคสแบบนี้ จะไปขอความช่วยเหลือทำได้ที่สำนักงานพมจ.หรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ใน 76 จังหวัด ศูนย์ผู้สูงอายุ 11 แห่ง เรียกว่าสพส.และในกรุงเทพ ไปที่กรมกิจการผู้สูงอายุเด็กและเยาวชนสตรี หรือพัฒนาสังคมก็ได้ ถ้าเกิดว่าอยู่ต่างจังหวัดใกล้ที่ไหนให้ไปที่นั่นได้เลย โดยไม่ต้องเดินทางไกลข้ามจังหวัด มาถึงขั้นตอนสำคัญ เอกสารซึ่งไม่เยอะเลย กรณีแจ้งด้วยตัวเองใช้แค่บัตรประชาชน กรณีคนอื่นแจ้งแทนก็ใช้บัตรของคนแจ้งด้วย ถ้าไม่มีหลักฐานอะไรเลยก็ไม่เป็นไรนะ ขอแค่มีหนังสือรับรองจากผู้นำชุมชน เช่นผู้ใหญ่บ้าน กำนันหรือว่านายกอบต.เป็นต้น เงินช่วยเหลือไม่ใช่แค่แจกฟรีๆแล้วก็เอาไปซื้อหวยกันนะ แต่ใช้ในกรณีจำเป็น เช่น ค่าอาหาร ค่าเครื่องนุ่งห่ม ค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น หรือค่ารถเดินทางไปหาหมอ ให้ครั้งละไม่เกิน 3,000 บาทนะ แล้วก็ขอได้ไม่เกิน 3 ครั้งต่อปี แล้วเงินเนี่ยจะมาแบบไหนพม.เขาก็จัดช่องทางไว้ให้ถึง 3 แบบนะ แบบแรกจะเป็นการโอนผ่านกรุงไทยคอร์ปอเรทออนไลน์ หรือว่าโอนเข้าบัญชีโดยตรงนั่นแหละ แบบ 2 ผ่านเช็ค และแบบ 3 เนี่ยจะเป็นเงินสด ซึ่งอันนี้เนี่ยจะต้องมีใบลงชื่อรับเงิน และก็ต้องมีเจ้าหน้าที่เป็นพยานพร้อมถ่ายรูปด้วย ใครที่ดูมาจนถึงตรงนี้แล้วนะ อย่าลืมแชร์ให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือว่าเพื่อนบ้านคุณลุงคุณป้าที่เขาอาจจะยังไม่รู้ ซึ่งสิทธินี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ แต่ว่าเป็นเงินที่ช่วยชีวิตจริงๆในยามลำบาก